สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาแล้วครับอาสามาช่วยเพื่อคนพิการครับ ผมพจน์ โพธิ์ศรีรายงานตัวกับท่านผู้ชมนะครับทางสื่ออาสาประชาชนที่เราถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ได้มาคนเดียวครับมาพร้อมกับนี่ฮะน้องชายนะฮะทางน้องตุ่มตามครับปิติพัฒน์เตชะเรือง ชาวเพตรานะครับนะน้องน้องตุ่มตามจะเป็นคนที่สื่อให้กับทางพี่น้องคนพิการอีกด้านหนึ่งนะฮะในขณะเดียวกันเราถ่ายทอดสดออกไปที่ศูนย์ช่วยเหลือออนไลน์ครับสื่ออาสาประชาชนอาสามาช่วยเพื่อคนพิการนะครับและท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเนี่ยฮะเข้าไปทาง Facebook แล้วนะพิมพ์เรียบร้อยกดถูกใจกดแชร์ต่อไปได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อสื่อสารของเรานอกจากทาง Facebook แล้วนะครับยังมีช่องทาง ไลน์ฮะ ท่านเข้าไป ไลน์แล้วไปที่เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อนและพิมพ์ตัวคล้ายๆตัว A นะครับ แอดนะฮะและพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ S U E A S A สื่ออาสาแล้วก็เพิ่มเพื่อนเลยทีนี้เรากับท่านก็เป็นเพื่อนกันพอเชื่อมโยงกันแล้วทีนี้ข้อมูลต่างๆสามารถส่งต่อกันได้ง่ายขึ้นครับ ช่องทางอีกช่องทางหนึ่งคือทางเว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สื่ออาสาประชาชน ดอท คอม นะช่องทางนี้ก็สามารถเชื่อมโยงกันได้นะครับ ส่วนหมายเลขโทรศัพท์นั้นง่ายที่สุดท่านก็สามารถที่ติดต่อเราได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ถึง สาม ครับนะเพราะฉะนั้นนี่อีกสามหมายเลขนี้เมื่อท่านบันทึกเรียบร้อยแล้วนี่ถ้าเซฟลงไปใน memory นะครับแล้วก็สามารถที่จะเป็นเชื่อมโยงกับกลุ่มไลน์ไปได้ด้วยนี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งสามารถจะทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดต่อกันมากขึ้นและก็สื่อสารกันได้ง่ายขึ้นที่สำคัญคือประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับเราออกอากาศอย่างนี้นะครับทาง Facebook Live เนี่ยนะครับทางวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยเวลาดีๆอย่างนี้ครับเก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาซึ่งรายการสื่ออาสาประชาชนเพื่อคนพิการนั้นได้รับการสนับสนุนจาก งบประมาณจากการผลิตนะกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ นี่ขอบคุณหน่วยงานเลยนะครับที่สำคัญก่อนจะไปเรื่องอื่นนั้นไปที่ข่าวของพี่น้อง คนพิการที่เปิดโอกาสให้กับคนพิการนะครับคือทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กและเยาวชนและครอบครัวเขารับสมัครนะครับคนรับสมัครงานจ้างเหมาแบบแบบบริการให้กับคนพิการ ในตำแหน่งผู้ช่วยปฏิบัติงานโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับ คุณสมบัติดังนี้นะครับฟังเลยนะฮะก็คือว่าจะเป็นเพศหญิงเพศชายก็ได้อายุไม่เกิน สี่สิบ ปี มีบัตรประจำตัว คนพิการประเภทสามนะครับบัตรประจำตัวคนพิการประเภทสามคือพิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายนะครับวุฒิการศึกษาปริญญาตรีหรือเทียบเท่าทุกสาขาเลยนะครับสามารถที่จะทำงานเอกสารได้จัดพิมพ์หนังสือราชการทั้งภายในและภายนอกได้มีมนุษยสัมพันธ์มีในการที่จะประสานงานทำงานและก็พร้อมที่จะเรียนรู้งานด้วยนะครับที่สำคัญทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับต้องมีอย่างน้อยพื้นฐาน Microsoft Word นะครับนะในเรื่องของตอนนี้ Microsoft Office นี่ไม่ว่าจะเป็น Word เป็น Excel ต่างๆนะครับเรื่องเรื่อง Word ต่างๆต้องต้องมีทักษะหน่อยนะค่าตอบแทนนะครับรายเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เริ่มรับสมัครนะครับตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลยถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไหนล่ะที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนกองส่งเสริมการพัฒนาและสวัสดิการเด็กและเยาวชนและครอบครัวนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะครับให้เบอร์ดังนี้ฮะศูนย์สองครับ สองห้าหนึ่ง หกห้าสามสี่ หรือ ศูนย์สอง ครับ ห้าหกหนึ่ง หกเก้าศูนย์สอง นะครับนี่เป็นข่าวดีที่นำมาแจ้งให้กับทางพี่น้องคนพิการนะครับเข้าไปมีอาชีพเพิ่มเติมด้วยนะครับ